ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่คณะนักร้องที่จักแสงสวา่างบรรยกาศที่มาัวารยเพลงแล้วก็มอบเพลงนี้ในะครให้กับผู้บังสานนะครับเพลงนี้ชื่อเพลง We Can Do a l l t h i n g s นะครับก็คือเราสามารถทำทุกสิ่งได้นะครับโดยพระเยซูคริสต์ผู้สรงเสริมกำลังของเราครับพระคะรผู้ทรงสัตย์ซื่อต่อคำมั่นสัญญาะคระับทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็งในยามที่เราผจญความทุกข์ยาก รงคมมีแผนการที่ดีสําหรับผู้ที่รักพระองค์ดังนั้นชีวิตของเราจึงเต็มไปด้วยสันติสุขแล้วก็เป็นชีวิตที่มีความหวังนะคะรับพระคุณของพระองค์เพียงพอสําหรับชีวิตของเราเสมอและสิ่งทั้งหมดซึ่งชีวิตของเราต้องการก็คือความรักของพระเยซูคริสต์ดังนั้นโดยพระเยซูคริสต์เราจึงทำทุกสิ่งได้